ผู้ที่บูชาพ่อแก่ด้วยศรัทธาและด้วยจิตใจที่แน่วแน่ มันทำความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับงานด้านศิลปะ จะทำให้ประสบความสำเร็จ คำอธิษฐานเป็นไปตามที่ปรารถนา ใครเห็นก็ต่างหลงรักใคร่ชื่นชม พ่อแก่หรือพระฤาษีบรมครูแห่งวงการศิลปะชั้นสูง ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในแวดวงศิลปะแขนงต่างๆ ให้ความเคารพนับถือบูชาด้วยความเชื่อว่าพ่อแก่หรือพระฤาษีเป็นผู้นำเอาศิลปะแขนงต่างๆ มาถ่ายทอดให้แก่มนุษย์ ได้รับรู้ความงามของศิลปะ รู้จักความอ่อนโยน ความรัก ความเมตตา และการให้อภัย ก่อให้เกิดความสุขแก่มวลมนุษยชาติ เมื่อได้บูชาแล้วจะก่อให้เกิดสิริมงคล มีความเจริญก้าวหน้าในการงาน มีเสน่ห์เมตตามหานิยม ฤาษีหรือฤาษีแปลว่าผู้แต่งพระเวทหรือผู้เห็นด้วยความรู้พิเศษอันเกิดจากฌานซึ่งสามารถมองเห็นอดีต ปัจจุบันและอนาคตได้ ตามตำนานพระฤาษีมีอยู่108ตน ปางเสมอเถรถือว่าเป็นปางที่มีฤทธิ์มากที่สุด พระภรตมุนีเป็นมหาฤาษีที่ได้รับโองการจากท้าวมหาพรหมให้ลงมาจดจำท่ารำของพระศิวะและแต่งตำนานนาฏศาสตร์เล่มแรกของโลก จึงถือว่าเป็นบรมครูในการร่ายรำทั้งปวง ตำราทางโหราศาสตร์และตำราทางเทววิทยากล่าวว่าพระพฤหัสบดีถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นอาจารย์แห่งสรรพวิชาความรู้ทั้งมวล โดยพระอิศวรได้ร่ายพระเวทให้ฤาษี19ตนปนเป็นธุลีแล้วห่อด้วยผ้าสีแก้วไพฑูรย์ประพรมด้วยน้ำอมฤตบังเกิดเป็นเทวราชมีสีกายดั่งแก้วไพฑูรย์มีวิมานบุษราคัมทรงกวางทองเป็นพาหนะ รักษาเขาพระสุเมรุด้านทิศตะวันตก มีร่างกายแสดงด้วยสัญลักษณ์ของฤาษีจึงมีปัญญาบริสุทธิ์เฉลียวฉลาดพูดจาไพเราะเสนาะหูเป็นอาจารย์แห่งสรรพวิชาความรู้ทั้งมวลรวมถึงเป็นอาจารย์ของเหล่าเทพเทวดาจึงให้ถือว่าวันพฤหัสบดีอันแสดงด้วยสัญลักษณ์ของฤาษีเป็นวันครู พิธีการครอบครูจากพ่อแก่นั้น เป็นการแสดงตัวว่าเป็นลูกศิษย์และร่วมบูชาพ่อแก่ ถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเอง และครูจะคอยช่วยเหลือให้มีความจำในกระบวนท่ารำ จังหวะดนตรี และการแสดง หากมีสิ่งใดที่ไม่งามเกิดขึ้น ครูจะช่วยปัดเป่าให้พ้นจากตัวศิษย์ พิธีครอบครูจะทำให้มีกำลังใจว่าครูจะคุ้มครองรักษาช่วยเหลือ แม้จะรำผิดพลาดไปบ้าง ครูก็จะให้อภัย ผู้ศึกษานาฏศิลป์ทุกคนจะถือว่าเป็นพิธีสำคัญ และจำเป็นสำหรับผู้ศึกษาปฏิบัติท่ารำที่อยู่ในระดับสูง เช่น การรำเพลงหน้าพาทย์ก่อนจะรำผู้ศึกษาต้องผ่านพิธีครอบครูก่อน จึงจะต่อท่ารำได้ การบูชาพ่อแก่หรือปู่ฤาษีทำเหมือนไหว้พระทุกอย่าง แต่ใช้ธูป9 ดอก หิ้งบูชาพ่อแก่จะต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือทิศตะวันออกเท่านั้น ไม่จัดตั้งในที่ที่ไม่เป็นมงคล หรือวางอยู่ในที่ต่ำ การบูชาในครั้งแรก หรือการอัญเชิญพ่อแก่ ควรเริ่มในวันพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นวันครู ใช้ธูป9 ดอก จะจุดหรือไม่จุดก็ได้ จะถวายของไหว้หรือไม่ก็ได้ แต่ถ้าหากจะถวายก็ให้มีสิ่งของดังต่อไปนี้ พวงมาลัย1 พวง หรือดอกไม้1 กำ หมากพลู5 คำ บุหรี่5 มวน กล้วย1 หวี มะพร้าวอ่อน1 ลูก ให้เฉาะและเปิดปากด้วย หรือจะเพิ่มเติมผลไม้มงคลอื่นๆก็ได้ น้ำเปล่า1 แก้ว ตั้งจิตให้สงบ ตั้งนะโม3 จบ และว่าคาถาดังต่อไปนี้ อุกาสะ อิมัง อัคคีพาหูบุผัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพะไสยัง วินาศสันติ สิทธิการิยะ อปะรปชา อิมัสมิง ภวันตุเม ทุติยัมปิ อุกาสะ อิมัง อัคคีพาหูบุผัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพะไสยัง วินาศสันติ สิทธิการิยะ อปะระปชา อิมัสมิง ภวันตุเม ตติยัมปิ อุกาสะ อิมัง อัคคีพาหูบุผัง อหังวันทา อาจาริยัง สัพพะไสยัง วินาศสันติ สิทธิการิยะ อปะระปชา อิมัสมิง ภวันตุเม พุทธังประสิทธิ์ ธัมมังประสิทธิ์ สังฆังประสิทธิ์ ขออาราธนาบารมี พระพุทธคุณัง ธรรมคุณัง สังฆคุณัง วันทิตวา อีกทั้งคุณพระบิดา พระมารดา อุปัชฌาย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย โอม ฤรือ ลึลือ มุนิวระวจนัง อิสีเทวา ขออัญเชิญพระพิราพ พระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ พระฤาษีตาวัว พระฤาษีตาไฟ พระฤาษีเกต พระฤาษีเนตร พระฤาษีมุชิตวา พระฤาษีมหาพรหมเมธ พระฤาษีพรหมจโรกา พระฤาษีเพชรฉลูกัน อีกทั้งพระฤาษี108 ตน บันดาลดลด้วยสรรพวิชา พระครูยา พระครูเฒ่า พระครูพักและอักษร สถาพรเป็นกรรมสิทธิ์ ขอเสด็จมารักษา เสด็จมาสถิตอยู่ทั่วทุกสรรพางกาย อัญเชิญมาประสิทธิ์พระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าในเวลาบัดนี้เถิด ขอความไม่ดีทั้งหลายจงพินาศไป อสังวิสุโลปุสะภุพะ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะพะกัสสะ นะมะอะอุ ลึลือ จุติจุตตัง อรหังจุติ อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะพะกัสสะ นะมะอะอุ นะมะนะอะ นกนะกะ กอนอะ นะอะกะอัง อุมิอะมิ มะหิสุตัง สุนะพุทธัง อสุนะอะอิหิ ขอความเป็นมงคลทั้งหลาย ความสวัสดีมีชัยทั้งหลาย จงมีแด่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัว อิกะวิติ ลึลือรึรือ อธิษฐานขอพรบารมีพ่อแก่หรือปู่ฤาษีช่วยดลบันดาลให้สิ่งที่ตนปรารถนาได้สำเร็จ ในการบูชาครั้งต่อไป ให้ทำเหมือนไหว้พระทุกอย่าง แต่ใช้ธูป9 ดอก จะถวายน้ำ ดอกไม้ หมากพลู และผลไม้ หรือกราบไหว้โดยไม่ต้องใช้ธูปและของถวายก็ได้ ให้ภาวนาคาถาและตั้งจิตให้มั่น มีศรัทธา ระลึกถึงพ่อแก่ ตั้งใจปฏิบัติตนดีแล้วอธิษฐานตามใจปรารถนา